ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับ All New MG5 ตัว X สีเทาคันนี้เลยนะฮะวันนี้ก็มาล้างรถส่งมอบให้กับลูกค้าที่อำเภอแก้งคอกันเลยนะครับขับรถมาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับวันนี้มาแต่ภาพนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะมาถึงแล้วก็ให้ลูกค้านะฮะเช็คสภาพตัวรถตัวสีตัวถังนะครับแล้วก็ต่อไปก็ให้ลูกค้าเซ็นเอกสารเบื้องต้นนะครับผมโอเค เราจะถ่ายตอนหลับตาทำไมล่ะครับเนี่ย โอเคลูกค้าดูเอกสารเซ็นเอกสารไปแล้วก็ส่งมอบรถนะครับผมวันนี้นะฮะขอบคุณลูกค้านะฮะพี่โป้แล้วก็ครอบครัวด้วยนะฮะพี่ฟางยังไม่มานะครับเดี๋ยวเราไปฟังสักแป๊บหนึ่งนะฮะ คุณครอบครัวนะฮะพี่โป้แล้วก็พี่ฟางด้วยนะครับนี่ฮะพี่ฟางมาแล้วครับ ตอนนี้น้องแต่งยังไม่เสร็จนะครับน้องยังเหลือชุดแต่งรอบคันนะฮะสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายจะมีให้ดูนะครับน้องแต่งแล้วสวยไหมนี่มาแล้วครับนะชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะฮะ นี่ แถมให้ลูกค้ากันไปเลยนะฮะลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็อย่าลืมทักกันเข้ามานะครับ โอเคขอบคุณลูกค้านะครับ